สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ นักตกปลาทุกๆท่านเลย รวมถึงท่านผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับ มาร่วมกันทำลอบจั่นดักปลานะครับ ซึ่งทุกๆท่านอาจจะเห็นนะครับใน คลิปวิดีโอของผมนะครับในช่อง YouTube ของน้ำบานออนไลน์ทีวีส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับการยามจั่นนะครับ การ ลงพื้นที่ดักแต่ก็ไม่ได้มี วิธีการทำลอบจั่นให้ทุกท่านได้รับชม มันก็เลยสืบเนื่องมา มีคอมเมนต์ของนานาหลายๆท่านนะครับ อยากจะเห็นการทำลอบจั่นนะครับ โดยวิธีการประกอบและก็วิธีการทำลอบจั่นเนี่ยทำอย่างไรนะครับ ก็โอเคผมก็จะ จัดทำในคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกัน เพื่อทุกท่านนะครับ จะได้นำเอาไปประกอบอาชีพเกี่ยวกับการประมงนะครับ เกี่ยวกับการหาปลากันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทุกท่านรับชมแล้วทุกท่านก็จะสามารถทำได้ แต่สุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีนะครับ เข้ามากดติดตามน้ำบานออนไลน์ทีวีกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป เพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาร่วมรับชมนะครับ วิธีการทำลอบจั่นในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงขั้นตอนการทำลอบจั่นกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย ผมอยากให้ทุกๆท่านเตรียมเนี่ย ก็คือ การนำเหล็กเส้นมาทำการดัดเป็นโครงเหล็กสี่เหลี่ยมนะครับจำนวน 2 อันต่อ 1 รอบนะครับจำนวน 2 อันต่อ 1 รอบ ซึ่งมีความกว้าง 40 เซนติเมตร ความสูง 50 เซนติเมตรต่อ 1 รอบเนี่ยเราจะใช้ 2 อันนะครับ โครงเหล็กรูปสี่เหลี่ยม เพื่อทำการสร้างโครงของลอบจั่นนั่นเองครับ ต่อมาการขึ้นโครงลอบจั่นนะครับ การทำก็คือให้เหลาไม้ไผ่นะครับ ซึ่งมีความยาว 80 เซนติเมตรจำนวน 8 อันนะครับ ก็ เราจะทำการยึดโครงไม้ไผ่นะครับ ไว้ทางด้านมุมทั้ง 4 มุมหัวท้าย และ กึ่งกลางของ ตัวลอบจั่นของโครงเหล็ก สรุปมันก็จะได้นะครับ ทั้งหมด 8 อันนะครับ ตามจุดสีเหลืองที่ผมได้ทำการมาร์กเอาไว้ การล็อกเราก็จะใช้ลวดนะครับทำการล็อก ให้แน่นหนาและก็การใช้ไม้ไผ่ยึดทั้งหมด 8 อันเนี่ยมันก็จะเป็นการสร้างความแข็งแรงให้กับโครงของตัวลอบจั่นของเรานั่นเองครับ เมื่อเราทำการขึ้นโครงของลอบจั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการนำตะข่ายสีเขียวขนาด 5 เซนติเมตรถึง 6 เซนติเมตรเนี่ยนะครับเอามาทำการคลุมไว้บริเวณลอบจั่นทั้งหมดเลยนะครับ ยกเว้น ช่องทางเข้าด้านหน้านะครับ แต่ช่องทางเข้าด้านท้ายให้เผื่อเหลือเนื้อของ ตะข่ายสีเขียวห่างออกไปประมาณ 1 ศอกนะครับ ให้ทำตามนี้เลยนะครับ เอามาคลุมนะครับ แล้วก็เผื่อด้านท้ายเอาไว้นะครับ ความยาวที่จะเผื่อเอาไว้ประมาณ 1 ศอก แต่ด้านหน้าเนี่ยเรายังไม่คุมและก็ยังไม่ล็อกนะครับ เมื่อเราทำการคุมตะข่ายสีเขียวเข้ากับตัวโครงของ ลอบจั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการยึดตะข่ายสีเขียวเข้ากับ ตัวโครงลอบจั่นนั้น เราจะใช้เชือกเขียวทำการสอดร้อยเข้าไปตามโครงของไม้และโครงเหล็กที่เราได้ทำเป็นโครงและขึ้นโครงเอาไว้ ตามภาพที่ทุกท่านเห็นจะใช้ เชือกเขียวในการล็อกให้ตึงนะครับ สอดไปถักไปให้ตึงนะครับ ตาม ภาพเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการ ล็อกตะข่ายสีเขียวเข้ากับโครงของลอบจั่นเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการมัดตะข่ายที่เราได้ทำการเผื่อเอาไว้ทางด้านท้ายนะครับ เพื่อจุดนี้มันจะเป็นจุดที่เรานำปลาออกจาก ตัวลอบจั่นเมื่อปลาติดลอบจั่นนั่นเองนะครับ มัดให้แน่นนะครับ มัดให้แน่น ในขั้นตอนที่เราทำการคุมตะข่าย เราก็ควรจะเหลือเนื้อของตะข่ายเอาไว้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับจำนวนความยาวที่เผื่อออกมาประมาณ1ศอก เพื่อเอาไว้ทำการจุดนำปลาออกนั่นเอง ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการทำช่องทางเข้าทางด้านหน้าของตัวลอบจั่นนะครับ ก็ เราจะทำการกั้นทางด้านข้างนะครับ แล้วก็เว้น ช่องว่างตรงกลางเอาไว้นะครับ โดยที่เราจะเว้น ความกว้างเอาไว้ประมาณสัก ประมาณ1คืบนะครับ ความกว้างตรงกลางนะครับ1คืบเอาไว้เพื่อทำการใส่งา ส่วนด้านข้างเนี่ยเราจะทำโดยการเหลาเอาไม้กั้นเนี่ยนะครับ ก็ควรที่จะสูงกว่า ตัวโครงของลอบจั่นสักหน่อย แล้วก็ใช้ลวดล็อกไม้ให้ดีนะครับ อย่างจุดที่ผมได้มาร์กจุดสีเหลืองก็เป็นจุดที่ผมใช้ลวดล็อก แล้วก็จุดสีแดงก็คือไม้กั้นด้านหน้า เว้นช่อง กลางเอาไว้เพื่อทำการใส่งาของลอบนะครับ ประมาณ1คืบนะครับ ประมาณ1คืบ เราจะเว้นเอาไว้นะครับ ทำตามนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการใส่งาตรงทางเข้านะครับ เราก็จะใช้เชือกเขียวทำการยึดตรงบริเวณ ที่เราทำการใส่งาไปทั้งสองฝั่งทั้งสองอันเนี่ยนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ เราจะใช้เชือกทำการมัดนะครับ ล็อกไว้ตรงบริเวณแกนกลางของ ตัวลอบจั่นนะครับ แกนกลางที่มีไม้ไผ่ที่เราทำการยึดไว้เนี่ยนะครับ โดยใช้เชือกเขียวทำการมัด จะต้องทำมุมเข้าหากันนะครับ 45 องศานะครับทำมุมเข้าหากัน 45 องศา มัดให้ตึงนะครับ มัดให้ตึงนะครับ แล้วก็ใช้เชือกเขียวเนี่ยทำการสอดร้อยนะครับ มัดบริเวณ งาด้านหน้านะครับ มัดโดยการใช้เชือกเขียวเนี่ยสอดร้อยเข้าไปกับโครงด้านหน้าของลอบจั่นของเรานะครับ แล้วก็ใช้เชือกล็อกให้ดีนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำลอบจั่นนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้กับการแนะนำการทำลอบจั่นนะครับ เพื่อให้นาๆหลายๆคนนะครับ ได้ลองเอาไปทำตามดูนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจก็ลองนำเอาไปทำตามดูนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้ทำการถ่ายทอดเนี่ยภูมิปัญญาตัวนี้นะครับ มันก็เป็นภูมิปัญญาที่พ่อผมได้ถ่ายทอดมาให้กับผมนี่แหละนะครับ ก็เป็นภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่นะครับ ในการหาปลาก็ลองนำเอาไปทำดูครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยนะครับ มีความเขาเรียกว่าความสามารถในการประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์ลอบจั่นที่ผมได้แนะนำไปเนี่ยแน่นอนต้องประดิษฐ์กันได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถทำสำเร็จก็ลองนำเอาไปทำดูนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ลองไปดักตามหมายต่างๆที่ทุกๆคนอยากจะทดสอบมันนะครับ ก็ท่านใดนะครับยังสงสัยขั้นตอนไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะครับ ขั้นตอนการดักเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาจั่นลอบนะครับ ไปทำการวางแล้วก็จะให้ปลาเข้าเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็ได้ทำขั้นตอนการดักเอาไว้ใน YouTube ของผมแล้วนะครับ สามารถเข้าไปรับชมได้ขั้นตอนการดักลอบจั่นนะครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ๆจะเอาลอบจั่นไปวางไว้เฉยๆใบไม้คลุมๆปลามันไม่เข้าหรอกครับ เราต้องมีการจำลองต่างๆนะครับ ลองเข้าไปรับชมดูได้นะครับ ก็ทิ้งท้ายสุดท้ายแล้วก็ถ้าท่านใดนะครับ เห็นองค์ความรู้ตัวนี้นะครับ มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านเอง แล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับใครๆอีกหลายคนก็อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ช่วยแชร์องค์ความรู้อันนี้นะครับ ออกไปเยอะๆ ไปให้หลายๆคนได้รับทราบกัน แล้วก็เขาจะได้นำไปใช้กันนะครับ แชร์กันไปนะครับ แล้วก็ ถ้าอีกนิดนึงก็ ช่วยกดหัวใจกดไลค์ให้กับผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไป เพื่อให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ สำหรับน้ำบานออนไลน์ทีวีนะครับ ก็ขอ จบนะครับ วิธีการทำลอบจั่นนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าท่านใดสงสัยขั้นตอนใดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามทางด้านล่างใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมก็จะ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ผมเองก็ตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ สงสัยตรงไหนก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ำบานออนไลน์ทีวีก็ต้องขออนุญาตลาทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการหาปลาครับ